WeCraft นะคะเป็นโมเดลเล็กๆที่อยากจะให้โอกาสให้เวลาลงทุนที่จะสร้างศักยภาพคนพิการนะคะ WeCraft ก็จะเริ่มจากการสอนคนตาบอดให้เขาลองถักเชือก คนแรกก็คือป้าป้อมคือคนที่ทำกระเป๋าตัวนี้ เป็นผู้พิการที่ตาบอดสนิทแล้วต้องดูแลน้องพิการทางสมอง และเป็นใบ้ก็ใช้เวลาอยู่ 6 เดือน เพิ่งจะได้ของชิ้นแรก หลังจาก 6 เดือนเราก็เริ่มขยายสู่การสอนคนอื่นๆ ก็ตอนนี้ก็มี 8 คนค่ะ การทำงานกับคนพิการนะคะ มีแต่ใจที่เอื้ออารีอย่างเดียวไม่รอดนะคะ มีใจที่อยากจะแบ่งปัน มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วที่สำคัญคือตัวเราก็มีความสุข มันทำให้เป็นสิ่งที่กลับมาหล่อเลี้ยงตัวเราให้เรามีแรง มีกำลังใจที่อยากจะทำงานตรงนี้ต่อไปค่ะกำไรที่ได้คือความสุขที่คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เราเชื่อมั่นว่าคนพิการเนี่ยเมื่อได้รับการฝึกฝนได้รับโอกาสทุกคนทำงานได้ แล้วทำได้ดีไม่แพ้คนที่ไม่พิการ และเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วด้วยว่าคนพิการทำงานได้สวยงามได้ค่ะ